ใหม่ดาวิกา สวยออร่ากระจาย ร่วมเดินพรมแดงในลุคเดรสทองปักทั้งชุด ต้องบอกเลยว่าสวยฉ่ำออร่าพุ่งมากเวอร์สำหรับนางเอกสาวซุปตาดังใหม่ดาวิกาโฮเน่ทำเอาหลายคนหยุดมองไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เพราะไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหน ก็มักจะทำเอาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจละลายไม่ไหวแล้ว บอกเลยค่ะว่าปัจจุบันเธอสวยออร่ามาเต็มมาก ยิ่งมองยิ่งหลงเสน่ห์สุดๆ จนทำเอาสาวๆหลายๆคนต่างพากันอิจฉาหนักมาก มุมไหนก็ดูดีและมีเสน่ห์เกินต้าน ล่าสุดสาวใหม่บินลัดฟ้าไปซาอุดิอาระเบีย เพื่อเข้าร่วมเทศกาลหนัง Red Sea Film Festival 2023 โดยเธอนั้นเป็นนักแสดงไทยที่ได้รับเกียรติ เชิญให้เข้าร่วมเดินพรมแดงในงานนี้ด้วย ในขณะที่สาวใหม่ปรากฏตัวปุ๊บ ก็ถูกช่างภาพรัวแฟลชใส่แบบไม่ยั้ง เจ้าตัวมาในชุดเดรสหรูสุดโก้ สีทอง copper ombre ปักทั้งชุด บอกเลยว่าสวยออร่าพุ่งมาก สะดุดสายตาคนทั้งงาน